สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืนลูกโม่ยี่ห้อ Charter Arms นะครับ เป็นปืนสัญชาติอเมริกานะครับ ตัว Charter Arms เนี่ยเริ่มผลิตปืน Charter อ่าขอโทษครับ เริ่มผลิตปืนลูกโม่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งผู้ก่อตั้งเนี่ยเคยเป็นวิศวกรของโค้นแล้วก็ลูเกอร์ด้วย แล้วก็มีความประสงค์ที่จะผลิตปืนลูกโม่ที่เล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรงของตัวปืนอยู่ จึงออกมาผลิตปืนแล้วก็ ใช้ ชื่อบริษัทว่า Charter Arms นะครับ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยเริ่มนำเข้ามาตั้งแต่ปี ห้าหกห้าเจ็ด นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็นำเข้ามาเป็นขนาดจุดสามแปด แต่ในอนาคตได้ยินว่าจะนำเข้ามาเป็นจุดสองสองด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นปืนสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านปืนเทพกร เห็นว่าตอนนี้มีโปรโมชั่น ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น ต้นๆนะครับ ยังไงก็ลองสอบถามทางร้านดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันนะครับ ปืน Charter Arms เป็นปืนขนาดจุดสามแปด ลำกล้อง สอง นิ้ว แปด เกลียวนะครับ บรรจุ ห้า นัด โครงปืนเนี่ยเป็นสแตนเลส ส่วนด้ามจับกับตัวโครงไกเนี่ยเป็นอัลลอยนะครับ น้ำหนักของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กรัม ลูกโม่ของ Charter Arms เนี่ยจะหมุนไปทางเดียวกับโค้นก็คือหมุนไปทางขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายของตัวปืนเนี่ยระบุ โมเดล undercover แล้วก็จุดสามแปด เอส พี แอล นะครับ ด้านขวาจะระบุ Serial Number แล้วก็ เป็นยี่ห้อ Charter Arms Made in USA เมืองเชลตันซิตี้นะครับ ประกับที่ให้มากับปืนเป็นประกับไม้นะครับ แต่ว่าทางร้านก็ยังมีจำหน่าย เป็นประกับยางแบบด้ามสั้นแล้วก็ด้ามยาวด้วยนะครับ น้ำหนักของไกเนี่ยซิงเกิลอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ส่วนจังหวะ double เนี่ยอยู่ราวๆ สิบสอง ปอนด์ ก็จะพอๆกับลูกโม่ทั่วๆไปนะครับ ผมขอแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตัว Charter Arms ในสวัสดิการกรมการปกครองเนี่ยมีลำกล้อง สองจุดสอง นิ้ว หก นัด แล้วก็ สาม นิ้ว หก นัดด้วยนะครับ รวมถึงเฟรมที่เป็น Lady Pink two-tone ขาวดำนะครับ แล้วก็ Rose Gold เนี่ย สวัสดิการกรมการปกครองยังมีอยู่ ยังไงก็ลองสอบถามกับทางร้านดูนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ช่วงท้ายจะมีคลิปทดสอบสั้นๆนะครับ เป็นชุดสุดท้ายที่ผมยิงในวันนี้ เป็นการยิงลูกโม่ครั้งแรกนะครับ ในระยะ เจ็ด เมตร ใช้กระสุนลูกซ้อมนะครับ สำหรับผมนะครับ ถือว่ากลุ่มออกมาดีมากนะครับ ถ้าอยู่ในมือผู้ที่ชำนาญผมว่ากลุ่มต้องออกมาดีกว่านี้แน่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ